จะเอาฟิล์ม
ครับผม
ก็ยังครองขวัญใจเป็นคู่จิ้นห้างแตกอยู่เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาเจอคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งก็ทำให้ห้างแตกหนักไปใหญ่เลยครับคุณ
ร่วมงาน
จริงๆงานนี้เป็นงานแรกของปีนะพี่ที่เรามาคู่กันก็ดีใจมากที่แฟนๆก็ยัง
ใช่ครับ
ช่วยสนับสนุนพวกเราอยู่นะครับก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
จริงๆการที่การเป็นคู่จิ้นคู่ฮอตข้ามปีมาเลยนะความรู้สึกเราเป็นยังไงพี่
ก็ดีใจครับอย่างที่แจมอย่างที่น้องพูดไปก็คือเราก็ดีใจที่แฟนๆแบบรักเราให้การสนับสนุนเราแล้วก็แบบเวลาเรามีงานเนี้ยก็มาเจอพวกเรามาแบบมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็ดีใจครับแล้วก็หวังว่าแฟนๆก็จะอยู่กับพวกเราแบบนี้เป็นนานๆ
ครับ ครับ
มีงานติดคู่ติดต่อมาเยอะไหมครับ
ก็มีเรื่อยๆนะ
สำหรับคู่จิ้นเรา
มีมาเรื่อยๆครับ
ครับมีเรื่อยๆแต่ว่าก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้อีกนะครับ
ครับจริงๆตารางยังว่างเยอะเลยครับ <laughs> ครับผม
แต่ก็เป็นกระแสเรียกร้องเรื่องงานผลงานต่อไปของทั้งสองคนที่อยากจะมีงานคู่อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้อันนี้ผมขอพูดไปแล้วนะว่าเราจะมี
เคยพูดไปแล้วนะว่ามีนะอันนี้
อ่า
ด้วยกันครับเป็น
แต่เมื่อไหร่
ปีนี้ครับปีนี้มีอย่างแน่นอนแต่ยังพูดไม่ได้
เมื่อไหร่ ยังกำหนดวันที่แน่นอนไม่ได้ครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าพวกผมจะอัปเดตให้ในโซเชียลตลอด
ใช่ครับก็
คือสมัยยังไม่สามารถลงรายละเอียดนิดๆหน่อยๆได้เลยใช่ไหม
เอาเป็นว่าผมให้ได้ว่าเร็วๆนี้
อืม
คือแฟนๆอดใจรอไม่นานใช่ไหม
เร็วๆนี้
เลย
<laughs> ก็คือไม่นานเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ก็คือ
เร็วๆนี้ของแต่ละคนก็เอาไป
ไม่เท่ากันอีก
คิดกันเอง
มันจะคุ้มกับระยะเวลาที่แฟนๆแบบตั้งตารอสำหรับคู่เราแค่ไหน
เราเฝ้าตารออะไรอย่างเงี้ย
ผมเชื่อว่าเราทั้งสองคนก็
อืม
ทุกงานเนี่ยเราตั้งใจ
ครับ
ทำให้แฟนๆเกิน 100% อยู่แล้วเท่าที่พวกเราสามารถทำได้
ครับ เอาเป็นว่าคุ้มแน่นอนผมว่าคุ้มแน่นอน
box set ดีกว่า box set
box set อ๋อ
เห็นว่าที่จีนไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ก็เร็วๆนี้ครับ
ครับ <laughs> เร็วๆนี้
ก็เร็วๆนี้ก็ติดตามข่าวสารได้ในโซเชียล
อือฮึ
ใช่ครับ
แต่ spoil บอกว่าเด็ดมากๆมันว้าวมากบอก
เห็นว่ามันว้าวอยู่นะ
ใช่ครับ
เลยว้าวมาก
เปิดกล่องมาลองกรี๊ดแบบเลยไหม
ใช่ครับไม่มีอะไร
ๆโอ้
ไม่ใช่
ไม่ต้องมี
โทษ
มันต้องมี
เห็นสิไอ้นี่ไงแบบ
เออ
คนจะได้จำว่าแบบ box set เราแบบ
เออ
ว่า
เออ
ว้าวเพราะอะไรเพราะภาพในนั้นหรือว่าอะไร
เออ
เพราะ
มูดด้วยพวกภาพด้วย
ว่ามีอะไรเยอะมีอะไรพิเศษ
เออมีอะไรเยอะ
มีอะไรเยอะแต่ว่าเสื้อผ้าไม่เยอะ
เยอะ
เออ
อืม
อันต้องซื้อครับจะได้รู้ครับ
อ่า
ตลอดเลยแต่ไม่รู้ทันหรือเปล่า
เรา จะแย่งกับแฟนกับทันหรือเปล่าแค่นั้น
เออแต่รับรองว่าพิเศษแล้วก็แฟนๆเปิดมาก็คือแบบว้าวแน่นอนแล้วก็ชื่น
ว้าวแน่นอนครับว่าไม่มีอะไรเลย
ว้าวแน่นอน ต้องมี
เอ้ย
แต่เห็นว่ายอดที่จีนก็คือค่อนข้างแบบแน่นละตอนนี้ยอด
เฮ้ย
box set
ยอดจองมาจาก
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันจริงเหรอครับ
อ๋อเหรอ อันนี้ไม่รู้เลย
เขาบอกมายอดจองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากๆครับ
จริงเหรอ ก็สั่งจองกันมาได้อีกนะครับก็เท่าไหร่ก็ได้ก็ผลิตได้ครับ
ครับ ใช่
เลย
แล้วอย่างนี้แฟนที่ประเทศไทยมีโอกาสจะได้ครอบครองแบบไหม
ในส่วนของโปรเจกต์ของแฟนๆที่ไทยก็ต้องเป็นโปรเจกต์ต่อไป
อือฮึ
แต่ว่ามีให้เร็วๆนี้อย่างแน่นอน
ครับ
แล้ว fan meeting อะครับแฟนๆที่ไทยก็มีการแบบอยากเรียกร้องให้
เออโปรเจกต์ fan meeting
เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ
เร็วๆนี้อีกแล้วทั้งหมดเร็วๆนี้จะทำทันไหม
จริงๆจริงๆอะมี
เร็วๆนี้
แน่นอนแต่ว่าเร็วๆนี้แต่ไม่กำหนดวันยังไม่ได้
เร็วๆนี้
เออ
เดี๋ยวมาบอกอีกทีนึง
อ่ะจริงๆแล้วทำไม timing มันยัง ไม่ลงตัวเหรอหรือยังไง
หรือว่าเราซุ่มซ้อม
เรียกว่ากำลังคุยตกลงกันอยู่ครับ
จริงๆเราอยากทำให้มันดีมากที่สุดอะพี่มันก็เลยต้องแบบ
ว่า
ละเอียดกับขั้นตอนในแต่ละอันเลยอะ
ใน หมายถึงว่าในรายละเอียดของเนื้องานใช่ไหมที่แบบเราต้องคุยกันให้
ใช่ครับเพราะว่ารายละเอียดต่างๆคือพอมันเป็นคู่กันอะมันมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยแล้วมันมีแต่อะไรที่อยากทำไปหมดอะ มันต้องหาจุดตรงกลางแล้วก็ให้มันลงตัวกันมากที่สุดมันก็เลยต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรเนี่ย
นอกจากที่ไทยจะได้เห็น fan meeting เร็วๆนี้แล้วที่จีนยังจะได้เห็นไหมครับเพราะว่าตอนนี้จีนเปิดประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็ไปอย่างแน่นอนครับ
อยากไปไหมครับกับทั้ง
อยากไป <chuckles> อยากไปครับอยากไป
จริงๆคิวงานมี fan meeting ต่างประเทศมีติดต่อมาเยอะไหมฟิล์ม
มีติดต่อเข้ามาครับ
ที่เราจะเลือก
แฟนคลับที่จีนเขามี request บ้างไหมคะ fan meeting แฟนคลับที่จีนมี
อะไรนะฮะ
request บ้างไหมคะ
มีติดต่อเข้ามาครับ
มี request ไหมใช่มีครับมีครับมี
มีติดต่อเข้ามา
เราได้มีการพูดคุยบ้างหรือยังคะ
เราได้มีการไปบ้างหรือยัง
อ๋อมีการพูดคุยหรือยัง
ไปบ้างหรือยังยังไม่ได้ไป
ยังไม่ไป
แต่ว่า
ไม่ได้ไป
ได้ยินมาว่ามีการติดต่อเข้ามา
ครับ
แต่ว่าใน detail ก็เป็นในเรื่องส่วนของผู้ใหญ่
ใช่ผู้ใหญ่คุยกันอยู่
น่าจะเป็นการประเดิม fan meeting ที่ไทยก่อนแล้วก็ค่อยไป world tour ต่างประเทศเนาะ
ก็ต่างประเทศใช่ไหม
คิดว่าไหม
คิดว่าแบบนั้นครับ
อืม
คิดว่าแบบนั้น
น่าจะครับน่าจะ
ครับ
เราจะจัดตาราง world tour เลยไหมฮะ
หุยอยากไปนะครับอยากไปนะแบบนั้นนะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากทำ มีโอกาสก็อยากทำ
เห็นเรื่องงานแสดงเห็นแบบแฟนๆในทวิตเตอร์เขาก็พูดกันว่าเอ๊ะแอบแย้มมีงานคู่กันอย่างเงี้ยแน่นอนไหมคะ งานคู่งานแสดง
การแสดงใช่ไหมครับ
แน่นอนไหม
ก็เร็วๆนี้เอ้ย
ก็เร็วๆนี้
ห้ามตอบห้ามตอบว่าเร็วๆ
เขาบอกไงก็
เร็วๆนี้
นี้
บอกไงว่าเร็วๆ
ครับ
เอาเหมือนเดิม
นี้
คือเป็นคำถามที่อยากตอบเหมือนกันแต่ตอบไม่ได้จริงๆเนาะ
เออแต่ว่ามัน
เออ
อ่ะอันนี้ขออนุญาตถามนะครับพอมีกระแสคู่จิ้นอย่างเงี้ย
ครับผม
ความดังอะไรเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวก็จะถูกโฟกัสเป็นพิเศษหลายๆคนมองว่า
เพราะงานคู่
ค่าตัวมันต้อง up ขึ้นไหมครับกับงานคู่
ผมว่ามันเป็นตามความเหมาะสม
ครับ
ของงานของ
ของงานอืม
scope งานมากกว่าครับ มันไม่ได้เป็นเพราะแบบเป็นงานคู่กันหรืออะไร แต่ว่าผมว่ามันขึ้นอยู่กับ scope งาน
อือฮึ
ว่ามากน้อยเพียงแค่ไหน
เรียกมากน้อยแค่ไหน
ถึงจะมีงานเพิ่มมากขึ้นแต่ก็จะมีรายละเอียดอะไรที่เราได้ทำเยอะขึ้นตามจำนวน
ใช่ครับก็อาจจะต้องมี
ใช่ครับอันนั้นเป็นผู้ใหญ่เขาคุยกันอีกทีหนึ่งไง
มันอาจจะต้องมีค่าแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ
อือฮึ ครับ
scope งานมันเยอะขึ้นก็ตามสมควร
วันอ่ะ
อืมอืมอืม
ใช้ว่าคำตามสมควร
เพราะว่าเราซีเรียสไหมครับเพราะหลายๆคนแหละที่ดังขึ้นมาเป็นคู่จิ้นสุดฮอตมันก็จะโดนโฟกัสเรื่องนี้เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันเป็นเรื่องของความเหมาะสมของเนื้องานกับ จำนวนเงินมากกว่า
อืมอืม
ก็คุยกันได้
คุยกันได้ก็ยังจ้างได้อยู่
ก็จ้างได้อยู่
จ้างได้
ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ
เออ
ให้ติดต่อเข้ามาทางผู้จัดการให้คุยกันก่อน เข้ามาคุยกันได้ ก็ราคาก็ตามเนื้องาน
อือหือ
ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น
อ่ะอีกนิดนึงในทวิตเตอร์ค่ะ เห็นมีเขา cap คลิปที่แบบเราป่วยป่อใช่ไหมมีการพูดคุยกับแฟนคลับขาย box set แบบเนี้ยมันมี moment น่ารักน่ารักเกิดขึ้นเยอะเลยได้แบบไปดูบ้างไหม
อ๋อ พอเห็นแล้วใช่ครับไปดูเอ้ยดูแล้วดูแล้ว
เออเห็นบอกเขาชอบเวลาพี่ฟิล์มอ้อนแจมอะไรอย่างนี้
จริงๆคลิปนั้นจะหลุดตั้งแต่ต ที่แม่จะโพสต์ตั้งแต่แรกก็ใช่ไหม
อ่าฮะ
<laughs> แล้วก็ออกมาเป็นคลิปเต็มนี้มันก็เป็น moment น่ารักน่ารักของพวกเราที่วันนั้นแหละวัน box set ถึงบอกว่าพลาดไม่ได้
อืมเพราะเห็น
box set นี้มัน
moment มันหวานมาก
ใช่ครับ เนี่ย
ก็ยังมีอย่างที่บอกไปก็ยังมีอีกหลายอย่าง
อือหือ ต้องซื้อไปดูเอง
เออเอาสิอ่ะสุดท้ายค่ะฝากหน่อยค่ะว่าแฟนๆแบบจะรอ
ฝากให้แฟนๆหน่อยแฟนๆจะได้เห็นอะไรเร็วๆนี้โปรเจก
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
ต์
เร็วๆ
ทุกอย่าง
แรก
นี้นะ
เลยอ่ะ
เร็วๆนี้
ขอยืมนิ้วหน่อยสิครับพอดีนับไม่พอ
โอ้เยอะมาก
เร็วสุดก่อนคืออะไรก่อน
พูดไม่ได้จริงๆอ่ะ
เออแต่ว่าให้แฟนๆติดตามไง
อ้าว ไปติดตามพวกเราทั้งคู่
ก็ฝากแฟนๆของพวกเราทั้งสองคนนะครับฝากติดตามผลงานของพวกเราทั้งสองคนก็อย่างที่บอกไปมีโปรเจกต์คู่กันเร็วๆนี้เร็วจริงๆอย่างแน่นอน
ครับ อือฮึ ครับ
ก็คือต้นปีนี้นั่นเองจะได้เห็นได้ชมมันอย่างแน่นอนนะครับ spoil ได้แค่นี้จริง
อือฮึแต่รับรองว่าไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจริงมีอะไรให้ดูเยอะๆมากจริงๆครับ
ๆใช่ครับ
ร้องว้าวแน่นอน
ว้าวแน่นอน
ทำว้าวให้หน่อยว้าวแบบไหน
ว้าว เนี่ยเออจริง
ครับ
ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยว insert
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ insert ค่ะทุกคน
ขอบคุณครับ
ครับอุ้ยขอบคุณครับ
อ้าวฝั่งโน้นฝั่งโน้นก่อนฝั่งโน้นก่อน
ก็ฟังนี้ก่อน